สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องสุขุส่วนครับพบกับบ่าวเดช ไปกินเดียวครับพี่น้องครับวันนี้ของแท้พี่น้องวีปู้ยตับกับสุดๆครับนี่จูๆคือตุ๊บมาไหม
ว่ากันโหลด
โอ้ยมาแต่กองเขา
ไม่ต้องพูด ของเขาอยู่ดุมอยู่ดุม
นี่ครับมา
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง
โอ้ยอยู่กับบ่าวหวานเพิ่น
ของโปรด
ของโปรดครับ ที่เด็ดเลย
ใหญ่
เกี๊ยวเพียคมๆเลยพี่น้องวันนี้ ของแท้เลยครับ
ผักอยู่ริมรั้วครับนี่
แม่น กระถินริมรั้วพี่อู้ย เนี่ยมันงามดีเลยมันนี่พี่ครับ
มาคนละอย่างครับใครอยู่มาคนละอย่าง ตับครับนี่ เขาพูดละกองเริ่มมันนี่
ว่านกิน อยากคู่กันแน่พี่น้อง ใส่กับเนื้อเลย เอ้ยพี่ครับ ไข่ดีเลยมันนี่
บ่ยอมไผคือกันแหละ
คู่กรอบดีเฮีย
สุดยอดอีหลี
ลองเอา
อุ้ยมือเกือบ
จับลงลงอ่ะ เบิดจับ ตับไปเลยป่ะ ไม่หรอกโอ้
ไม่หรอ จวดเดียว
แล้วสวยพี่น้อง
แต่บนมันยังเอาเนื้อ
อืม โอ้แซ่บไปเลย
มื้อนี้แจ่วบ่าวเดชครับสุดยอดคือกัน
สุดยอดเลย โอ้30 กีบ พันกับข้าวพี่น้อง พันกับเนื้อนี่แหละ ที่เด็ดเป็น มามา
ของแท้ กระถินริมรั้ว เด็ด ม่วน
ทำลึกดื่มลุง คู่คู่คู่
เอาพอนะ ตุยครับ โอ้โอ้โอ้ รุดออกจากกัน
เนาะ เอาพี่น้องครับ ที่มือ เอาไปทำงานกันเดี๋ยวบอกกันไหมพี่น้องเยี่ยม